นี่ไอ้เบิร์ด อู้งานเหรอกูจ้างมึงมาทำงาน แล้วเด็กกวาดบ้านอะไรใบไม้เต็มไปหมดเลย สกปรก แล้วมึงแต่งตัวอะไรสกปรกก็สกปรก แต่ตัวดูไม่ได้เลยมันไม่อย่างแกนะไม่น่าเกิดมาบนโลกใบนี้ เกิดมาได้ยังไงแต่งตัวประหลาดมือไม้สกปรกจะทำบ้านหรูๆแห่งนี้สกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุเรศสงสารแม่มึงจริงเลย สกปรก นี่ฉันไล่แกออก
โอ้ย
กี้เป็นเที่ยแล้วนะแบบนี้ ฉันจะบอกอะไรแกไว้นะ ทำงานแบบเนี้ยสกปรกแบบเนี้ยเอามือไปดูดิ นี่เป็นบทลงโทษของการที่ทำงานสกปรก
แขนฉัน
แล้วจะกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะออกไป
พี่จ๋าเกิดเรื่องใหญ่แล้วจ้ะ
มีเรื่องอะไรเหรอลำเจียก
ทางโรงพยาบาลบอกว่าคุณแม่ต้องใช้เงิน200,000เพื่อที่จะผ่าตัดขาไม่งั้นแกจะโดนตัดขาขาด
แล้วมีใครเล่นแทนไหม
ไม่มีเลยจ้ะพี่หรือเรา จะเล่นคนละสองขาดี
ก็ได้ แล้วเดี๋ยวพี่ซื้อฉางให้หมดเลย
ยังจะเล่นอีกน้องหมายถึงคุณแม่จะโดนตัดขาขาดแล้วตาบอดด้วย
ตานี้บอดไม่เป็นไรนะ ตาหน้าป๊อกเก้าไปเลย
ยังจะเล่นอีก
เราจะหาเงินจากที่ไหนดีลำเจียก
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพี่ ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหน เจยุแกจะโดนตัดขาแกจะยืนผัดข้าวยังไง แถมแกจะตาบอดเฮียเคียงแกคงลำบาก
แล้วลองไปยืมแม่แหม่มดูหรือยัง
ไปแล้วจ้ะแกไม่ให้ยืมแกขี้งกจะตายพี่ก็รู้
ไอ้พวกมึงเล่นให้มันตรงบทแต่เออ
ก็ขี้เหนียวจริงๆแหละ
ยังอีก
เราจะทำยังไงกันดี
ไม่เป็นไรนะ เรารู้เรื่องของเจยุหมดแล้วล่ะ
อ้าวเพื่อนเก๋มาได้ไง
มาได้สิ เพราะเรารู้ว่าปัญหาของนายใหญ่มาก
เพื่อนเก๋จะทำอะไรเหรอ
เราให้
เดี๋ยว เราไม่เอา
รับไว้เถอะ
เดี๋ยว เงินเนี้ยมันเยอะเกินไป เรารับไว้ไม่ได้หรอก
เก็บไว้เถอะเบิร์ต
เดี๋ยว มันเยอะจริงๆเพื่อนเก๋
รับไว้เถอะ
เดี๋ยว นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเพื่อนเก๋ มันไม่ได้ใหญ่ธรรมดามันใหญ่คูณสอง
ก็เรื่องใหญ่นะสิเราถึงเอามาให้นายเอา
มันเป็นปัญหาของเรา
เยอะจังเลย เก็บไว้นะ
เราขอบคุณจริงๆนะเพื่อนเก๋
ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจว่าปัญหามันใหญ่มาก เราไม่ไปไหนแล้วได้ไหม
ไปเถิดเราจะรีบไปรักษาแม่
ไม่เป็นไรนายก็ไปสิเราอยากอยู่ตรงนี้ก่อน
ไปเถิดเราขอร้อง
เบิร์ตเราไปแล้วนะ
ไปซะที
เบิร์ตเราไปแล้วนะ
เรารอดแล้วลำเจียก
โชคดีจังเลยนะพวกเรา
ไป
ทำไมเดินไม่ค่อยตรงล่ะ
ที่รักเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยกินกันนะ
เปื้อนหมดแล้วรองเท้าเปื้อน
อุ๊ย นี่มันเก๋ เพื่อนรักที่เคยช่วยเราสองคนนี่
เจสสิก้า
ทำไมเป็นแบบนี้ สงสัย อกหักจากชาน่า จากเฟีย และอีกหลายๆคน รอตรงนี้ก่อนนะลำเจียก
ทำไมมันรู้เรื่องเราเยอะจังเลย นี่เบิร์ดนี่
ใช่เราเอง
เรารับไว้ไม่ได้หรอก
เพื่อนเก๋เคยช่วยเหลือเราไว้
ไม่เอาหรอก
มิตรแท้เราไม่ลืมนายหรอกเพื่อนเก๋
ไม่เอาหรอกเก็บไว้เถอะ
เพื่อนเก๋ฟังรู้เรื่องหน่อยนะอ้าว
ไม่เอาหรอกเก็บไว้เถอะ
อีเหี้ยที่กูบอกเอาไปไง
กูไม่เอาไง
ไอ้สัตว์
จะทำอะไร
ทำไม
พูดอะไรกับกูจังเลยเนี่ยฮะมึงคิดอะไรอะไรมึงจะทำอะไร
แม่ง โตะตรงนี้
มึงช้าแล้วมึงช้าแล้วมาอย่างเงี้ยเห็นยกไหล่ปุ๊บกูอ้อมมานี่
ปั๊บ อ้อมมานี่
อ้อมปุ๊บกูจุ๊บ
君の虜になってしまえばきっと。
ไอ้เรื่องอะไรเนี่ย
จะเอาไม่เอา
กูไม่เอาเอาคืนไปเลยสางมึงอะ
เอาไปสิเนี่ยก็กูรวยอ่ะ
กูก็เรื่องของมึงกูขอมึงไหมกูขอมึงไหมเอาไป
ก็มึงเคยช่วยเหลือกูไงไอ้เหี้ย
ช่วยก็ช่วยแต่กูไม่เอาไงเฮียอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
ไอเด็กเชี่ยมาถ่ายบ้านกูค่า location ก็ไม่ให้ให้กูมาขายของอีกเอางี้ น้ำดัง mannature อังคไลวอเตีย
เฮ้ย alkaline water
ก็จวกเหลียว pH 8. เฮีย
เฮ้ย pH 8.5
เฮ้ยคล้ายๆกันโมเลกุลเลียสสามารถเสริมซับเข้าร่างกายได้รวดเร็วทำให้หายเหนื่อยง่ายช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารลดกรดเลยยนเลยไม่ใช่นักกีฬาก็ลืมไรไม่แต่งสีเตียงกินธรรมชาติล้วนๆชัดความสดเชื่อคืนความสมดุล
เฮ้ยคืนความสมดุล
มีไข่เหลวที่7- Eleven ทั่วสาขาทั่วประเทศ
เฮ้ย
ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ
เออ
ใช่เลยไปซื้อกันเลย
ก็เอาไอ้สิกูไม่เอาไง ที่ได้พูดไม่รู้เรื่องวะ
มึงไม่เอากูเอาเองไอ้ควายเงินทั้งนั้นเลย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับมึง
เก็บดิ
PS อะไรนะ
2 จุดเฮีย
แพ้
เอา8 จุดเฮียใช่ใช่ใช่
ซื้อคู่ถูกกว่า น้ำดื่ม mannature pH 8.5 ขนาด 500 มิลลิลิตร จากปกติ 2 ขวด 40 บาท พิเศษเหลือ 34 บาทเท่านั้น ออก member รับสแตมป์อีก 1 บาทด้วย
ลำพาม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 